สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Panda Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเดินงานบุญคุณลานกันนะคะ ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ กับอาหารการกินสารพัดเมนูเลยนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้เป็นโซนของของเล่นนะคะ มีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เราเดินไม่ทั่ว เราก็เลยได้แต่แบบถ่ายบรรยากาศมาให้แค่บางส่วนเท่านั้นนะคะทุกคน เด็กๆก็กำลังเลิกเรียนเนาะ กำลังมากันเลย แล้วต่อไปนะคะ เราไปดูอาหารการกินข้างนอกกันบ้างนะคะ ค่ะ นี่เราออกมาเราก็มาเจอขนมเบื้องนะคะ ดูสีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ มีสารพัดผัดเส้นนะคะ เยอะแยะมากมายให้เลือก นี่นะคะคือเราร้อนและเราแบบสะดุดตาร้านมะม่วงร้านนี้มาก น่ากินมากเลยค่ะทุกคน ดู สีสันจัดจ้านถุงใหญ่แค่ ห้าสิบ บาทเองนะคะทุกคน นี่หน้าร้านเขานะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็แวะมาซื้อมาชมกันได้นะคะ ร้านลูกชิ้นหม้อไฟก็สะดุดตาเหมือนกันค่ะ ดูน้ำจิ้มดูสีสันนะคะทุกคน แบบว่าน่ารับประทานมาก ดูหนู หนูก็เลือกซื้อเลยนะคะ ซื้อสองไม้นะ อร่อยเวอร์ แต่งบมีแค่นี้นะคะ นี่ปลาหมึกร้านนี้ เตะตาอีกแล้ว ตัวใหญ่ๆ แต่งบเราหมดนะคะ เราก็ได้แค่ไม้เล็กค่ะทุกคน เสียใจมากเลยอะ งบหมดได้ยังไงเนี่ย นี่เราเดินมาร้อนๆนะคะ เราก็มาเจอร้านน้ำมะพร้าวนะคะ ดูสีสันแก้วให้เลือกนะคะ แต่เราเลือกเป็นแก้วธรรมดานะคะ เพราะว่าเรารีบค่ะ ดูดูพ่อค้าบีบ มันน่าอร่อยมากเลยนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่แก้วของเรานะ นี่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 แก้วของเราเอง เสร็จพอดีเมื่อกี้แบบกลัวทุกคนรอดูนานไง ก็เลยตัดคลิปมาให้ดูตอนจบเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นร้านมะม่วงร้านแรกที่เราแวะซื้อนะคะ เราก็มาชิมให้ดูกันค่ะทุกคน นี่สีสันน่ารับประทานมาก ดูเลยค่ะ ดูใกล้ๆ นี่นะคะ ดูไปก็น้ำลายแตกไปนะคะ อันเดิมนะคะ นี่มาพากย์เสียงจากคลิปเก่านะคะ เพราะว่าเราถ่ายไว้ตั้งนานแล้วนะคะ อร่อยใช่ไหม ดูจากหน้านะคะทุกคน ขออภัยในเสียงพากย์นะคะ ต้องแบบ เพราะว่าตอนนั้นเสียงมันไม่ได้ยินจริงๆ นี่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  เรามาดูร้านลูกชิ้นที่เราแวะซื้ออีกเป็นร้านที่สองนะคะ อร่อยดูจากหน้าอีกสิทุกคน ดูดูดูท่าทางจริตจักร้านนะคะ อร่อยนะคะ แบบลูกชิ้นแดงนี่เหมือนคนนิยมกันมากนะคะ ส่วนนี้เป็นลูกชิ้นเอ็นหมูนะคะ แม่ค้าบอกว่าหมูเน้นๆเลย นี่กินไปเลยสองลูก เพราะมันอร่อยจริงๆนะทุกคน ไม่ได้อวยแม่ค้าหรืออะไรเลยนะคะ เขาไม่ได้แบบบอกให้ทำให้นะคะ อันนี้รีวิวจากใจจริงๆเลยค่ะ นี่นี่นี่ปลาหมึก ที่เราซื้อไม้ยี่สิบไม้เล็กนะคะ เพราะว่าเราอยากกินไม้ใหญ่อะ แต่แบบงบเราหมดจริงๆ นี่มาชิมมาชิม โอ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน ดูหน้าตา มันอร่อยมากจริงๆ ยังจำความรู้สึกตอนชิมได้อยู่เลยนะคะ น้ำจิ้มก็แบบเปรี้ยวจี๊ดสะใจแซ่บเวอร์เลยอะค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณการรับชมนะคะ ถ้าใครชอบให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย